พบกันเช่นเคยนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ เรามีอะไรดีๆมาฝากค่ะ มีผ้าพื้นเมืองของจังหวัดสุโขทัยนะคะ ผ้าทำมือค่ะ ผ้าทำมือ ผ้าทอมือ ผ้าหมักโคลนนะคะ เสื้อสำเร็จรูป แล้วก็ผ้าขาวม้าทุกอย่างนะคะ ผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่นะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอผ้าซิ่นหมักโคลนกันดีกว่านะคะ ผ้าซิ่นหมักโคลนของวันนี้เป็นลายเดียวกัน เป็นลายเหมือนกันทั้งสี่ผืนนะคะ แต่เราจะบอกว่าในการทอผ้าของของที่นี่ถ้าข้อดีของงานทอมือก็คืออ่าถ้าเรายืนเส้นฝ้ายสีหนึ่ง เราสามารถจะทอสีอื่นๆได้เข้ามาอีกหลายชนิดนะคะ เพราะฉะนั้นความแตกต่างความเหลือบความสีของเขาก็จะแตกต่างกันไปนะคะ เรายืนเส้นได้สีเปลือกมังคุดเราทอเส้นได้สีม่วงมันก็จะได้เหลือบไปอีกอย่างนะคะ วันนี้เราก็จะมาในแนวนั้นนะคะ ผ้าซิ่นหมักโคลนนะคะ เราจะอัดผ้ากาวทุกผืนนะคะอ่ะอันนี้เป็นลายดอกพิกุลนะคะ เป็นลายดอกพิกุล สีโทนอมม่วงนะคะ สีโทนอมม่วงลายดอกพิกุลนะคะ ไม่ม่วงซะทีเดียวเลยนะคะ มันจะดุกอยู่ประมาณนี้นะคะ สีโทนอมม่วง อันนี้เขายกน้ำตาลอ่อนนะคะ ยกสีน้ำตาลอ่อน ยกก็คือการยกดอกนะคะ ยกสีน้ำตาลอ่อนเขาก็จะออกประมาณนี้นะคะ ลายจะเหมือนกันแทบทุกผืนนะคะ แต่สีจะเหลือบแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆนะคะ เราจะให้ดูนะคะอ่าอยู่ประมาณนี้นะคะ สีอมม่วงนะคะ ลายดอกพิกุลนะคะ ลายดอกพิกุล นี่เลยนะคะ สวย นะคะหวานๆนะคะ สีจะคล้ายๆกันทั้งสี่ผืนเลยนะคะ เหลือบเหลือบและก็แตกต่างกันนิดๆหน่อยๆนะคะ อันนี้จะอมม่วงประมาณนี้นะคะ สวยทุกผืนนะคะ สวยทุกผืน ราคาก็จะอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะคะ เก็บเงินปลายทางก็ สองพันสองร้อยห้าสิบ บวกมานะคะ อ่ะอีกผืนหนึ่ง ก็จะคล้ายกันนะคะเนี่ย จะอ่อนกว่ากันนิดนึง ก็สีอมม่วงเนี่ยเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเราเอามาเทียบกันมันจะแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆนะคะ เหมือนกันนะคะ เหมือนกันเลย นะคะนี่ คล้ายกัน แต่ถ้าเราเอามาเทียบกันนะมันก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึง นะคะ มันจะยกดอกครีมกับยกดอกน้ำตาล แต่ว่าถ้าพลาดจากผืนที่หนึ่งผืนที่สองก็ยังมีนะคะ มีความคล้ายกันนะคะ มีความคล้ายกัน เห็นไหมคะ มันจะแตกต่างกันตรงงานยกดอกนิดนึง อันนี้จะเป็น อ่ายกดอกสีครีม นะคะ เมื่อกี้ยกดอกน้ำตาลอ่อน ระหว่างสีครีมกับน้ำตาลอ่อนมันก็แตกต่างกันนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ทอประมาณก็อมม่วงประมาณนี้นะคะ อ่าแต่ใครอยากได้สีโทนอมม่วงนะคะ ม่วงอ่อนๆ แต่ยกน้ำตาลครีม ยกน้ำตาลสีนี้เลยนะคะ โทนม่วง อมน้ำเงินนิดๆ สวยค่ะ สวยทุกผืนนะคะ ไม่แตกต่างกันมากนะคะ คล้ายๆกัน สองพันสองร้อย บาทนะคะ อ่า ผืนที่สามจะมีความเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ ลายเหมือนกันทุกผืนไม่ต้องกลัวนะคะ อันนี้จะอมน้ำเงินนิดนึงนะคะ แล้วก็ยกดอกสีน้ำตาล น้ำตาลอ่อน นะคะ ยกดอกสีน้ำตาลอ่อน อันนี้ อมน้ำเงินนิดนึง ม่วงอมน้ำเงินจะเข้มกว่านิดนึง เห็นไหมคะ จะมีความแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆ แต่ถ้าโดยรวมแล้วถ้าชอบสีประมาณนี้เลือกผืนไหนก็ได้นะคะ จะมีความแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆ มีความเข้ม มีความอ่อน แตกต่างกันนิดนึงนะคะ ราคาก็เท่ากันนะคะ สองพันสองร้อย บาท นี่นะคะ ตัวผืนนี้มันจะมีความชัดคมชัดของลายดอก เพราะว่ายืนพื้นเขามีความมีมีประมาณสีเข้มนิดนึง สีอมม่วงอมน้ำเงินนิดนึงนะคะ คล้ายกันหมดทุกผืนเลยนะพูดแล้วนะ เพราะว่าเรายืนพื้น สมมุติว่าเรายืนพื้นสีเปลือกมังคุด แล้วเราทอ เราทอ อ่า สีน้ำตาล สีอะไรอย่างเงี้ย มันจะเหลือบกันนิดเดียว เพียงแต่ว่าเราเลือกเอามันก็จะเป็นโทนเดียวกัน อันเนี้ย เอ่อ ยก ยกสีออกครีมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะแตกต่างจากตัวเมื่อกี้เห็นไหมคะ แต่โดยรวมแล้วจะคล้ายๆกัน อันนี้จะออกอมม่วง อมน้ำเงิน อมฟ้า มันอ่อนๆกันหมดเลย เห็นไหมคะ เลือกได้ทุกสีนะคะ ถ้าชอบสีโทนนี้เลือกได้ทุกผืนนะคะ มันจะมีความคล้ายแต่ว่าจะมีความที่อ่อนแก่แค่นั้นเอง เข้มอ่อนอะไรประมาณนั้นเองนะคะ สีเขาก็จะประมาณ ม่วงอมน้ำเงินนะคะ แต่ยกดอกเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงกันตรงที่ว่ายกดอกสีครีม ยกดอกสีน้ำตาลอ่อน เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ยกดอกสีครีม ก็จะอยู่ประมาณนี้ โดยรวมนะสวยเหมือนกันทุกผืนค่ะ มันจะมีความคล้ายกันนะคะ เดี๋ยวดูท้ายคลิปก็แล้วกัน เราจะเปรียบเทียบสีให้ดู นะคะ สีจะเหมือนกันทุกผืน เพราะว่ามันเป็นเครือเดียวกัน มันเป็นเซตเดียวกันที่เราทอ แต่เราจะเปลี่ยนแปลงในการยกดอกกับการ พุ่งเส้นด้ายนะคะ แต่ยืนเส้นด้ายจะเหมือนกันหมดเลย อ่า อันนี้คือเสน่ห์ของงานทอมือ เราสามารถจะดัดแปลงหรือเปลี่ยนแปลงได้เรื่อยๆนะคะ ถ้าเป็นงานทอโรงงานมันจะเป็นสีเดียวเท่านั้น เพราะว่างานทอโรงงานเขาก็เหมือนกับว่า ตั้งโปรแกรมแล้วก็ทอสีนี้ พุ่งสีนี้ ยกสีนี้ตลอดนะคะ แต่ถ้างานทอมือมันเป็นงาน handmade เราสามารถจะเปลี่ยนแปลง ดัดแปลงได้ตลอดเวลานะคะ ทุกผืนนะคะ ในเครือเดียวกันในเซตเดียวกัน เลือกสีใดพลาดสีใดก็เลือกอีกสีหนึ่งได้เหมือนกันมองแล้วคล้ายๆกันค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ก็เราจะพยายามทำคลิปบ่อยๆนะคะ บางทีเราก็ทำ YouTube Short ก็คือเป็น short เล็กๆไอ short สั้นๆนะคะ ไม่ได้ไม่ได้นำเสนอขาย แต่ว่ามีการ ให้ความรู้บ้าง จะได้รู้ว่าผ้าสุโขทัยของเรามีอะไรบ้างนะคะ เป็นผ้าทอมือทั้งหมดเลยนะคะ ก็คลิปนี้ก็คงจะจบ